ขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะ
วันนี้เราจะมาสอนว่าใครส่องสตอรี่ Facebook เราบ้างนะทุกคน
เราก็เอา10ขึ้นมาข้างบน 10ยกกำลังสองขึ้นมาข้างบนนะคะ
ลองไปดู ตามนะคะ
จากบวกมันก็จะกลายเป็น
กดเข้าไปตรงนี้
ลบ คูณด้วย10ยกกำลังลบ 2 ตรงนี้
แล้วกดเข้าไปการตั้งค่า
เรานับหลักมาเลยนะคะ
การเป็นส่วนตัวนะคะ
เราจะได้เท่าไหร่นี้เราเอาตัวเลขตัวนี้แล้วก็คูณด้วย10และก็
แล้วกดเข้าไปการตั้งค่า
ยกกำลังตามหลักที่มันแสดงนะคะข้อนี้ 0.002 นะคะข้อที่1ในหน้า 154จะเห็นว่า
แล้วก็เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป แล้วกดเข้าไป สตอรี่ แล้วก็กดเข้าไปแถวแรกนะคะทุกคน
หลักหน่วย นะคะ แสดงว่าก็คูณด้วย10ยกกำลังลบ3นั่นเองนะคะเราก็ได้เป็น
แล้วก็กดตัวนี้
2คูณ 10ยกกำลังลบ3นะคะ ในข้อที่2นะลูก ในข้อที่
แต่ไม่ใช่หน้านี้นะคะทุกคน
2ในหน้าที่ 154นะคะ หน้าที่ 154ข้อที่ 2
กดไปทางด้านขวานะคะทุกคน แล้วเราก็รู้ว่า รายชื่อใครบ้างที่
0.00013 ตรงนี้เขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เท่ากับ
ส่องดูสตอรี่ของเรานะคะทุกคน
13 ไหมหรือว่า 1.3
ที่ไม่กดไลค์แล้วก็ไม่กดแชร์ ไม่กดอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน นี่คือคนที่ส่องสตอรี่เรานะคะทุกคน
ตอบคุณครูด้วยได้ยินคุณครูไหมลูก
ได้ยินครับ
แล้วเราก็กดออกไปนะคะ
ในข้อที่ 2เราจะตอบว่า 1.3 หรือ 13
แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าใครมาส่องสตอรี่เรานะคะทุกคน
ง่าย
เราจะสอนอีกครั้งนะคะทุกคน กดเข้าไป
1.3
กดเข้าไปเลื่อนขึ้นมานะคะทุกคน
1.3 คูณด้วย10ยกกำลังเท่าไหร่ลูก
แล้วกดเข้าไปการตั้งค่าการเป็นส่วนตัว แล้วก็กดเข้าไปการตั้งค่า แล้วก็หาคำว่าสตอรี่ กดเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปแถวที่1นะคะทุกคน แล้วก็กดเข้าไปตัวนี้ หน้านี้ไม่ใช่นะคะทุกคน แล้วกดเข้าไป แล้วก็ เลื่อนไปทาง ด้าน แล้วก็เลื่อนไปนะคะทุกคน แล้วก็จะรู้ว่าใครส่องสตอรี่เราบ้าง นี่คือคนที่ส่องสตอรี่เรานะทุกคน แล้วเราก็กดออกไปนะคะทุกคน แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าใครส่องสตอรี่เรานะคะทุกคน